Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope.
เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WannaGoal นะครับวันนี้พาไปดูไฮไลท์ฟุตบอล DAIKIN THAILAND CHAMPIONS CUP 2022 นะครับระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเจอกับทางด้าน บีจี ปทุม ยูไนเต็ดครับ
Hustle hard,
มาดู 11 คนแรกของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับเริ่มจากศิวรักษ์เทศสูงเนินครับผู้รักษาประตูพันษาเหมวิบูลย์ธีรทรบุญมาทันรัตนากรไหมคามิสุภชัยใจเด็ดแฟรงก์กัสไตดานะครับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมโกรานคาวซิตครับสุพนัทเหมือนตาเรบินซูราก้าและโจนาธานโบลินกี้ครับ ส่วนทั้งฝั่งของ BG ปทุมครับมาในแผน 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นกิตติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับสารัตปองสุวรรณสารัตอยู่เย็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญธีรศิลป์แดงดาอีลฟานฟานดี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เจสซี่คาแรนครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกาซิโอเชสนะครับแล้วก็อิกซานฟานดี้ครับ เริ่มเกมครับเป็นทางด้าน BG ปทุมในชุดขาวครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ แล้วมงเสยมาให้วรชิตดิดให้ธีรศิลป์กดด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ จังหวะของ BG ครับนี่ครับเบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นหน้ามาแล้วแม่อีกสารปะทะกับเรบินสุรก้าล่วงทั้งคู่เลยแต่ว่าเข้าทางปฐมพลกดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับจากปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ โอ้โหครับไม่ก่อนหน้านี้เป็นจังหวะปะทะกันของเรบินสุรก้านะครับกับอิกซานฟานดี้ครับ แล้วกองอยู่ที่พื้นทั้งคู่แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อนะครับแล้วเข้าทางปืนของปฐมพลครับ กดด้วยขวาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษลูกนี้ก็หมดสิทธิ์ครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนินเป็นประตูขึ้นนำของ BG ครับ ลุ้นจากฟรีคิกด้านซ้ายครับธีรทรเปิดด้วยสายหยอดมาในกรอบเขตโทษได้มงย้อนลูกนี้ก็ปัดทิ้งออกหลังไปได้ครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกโอ้จังหวะโจนาธานโบลินกี้แม่แต่มีธงล้ำหน้าครับลูกนี้ เตะมุมหยอดมาตรงกลางได้มงอีกแล้วครับโอ้ไม่เข้าครับโจนาธานโบลินกี้อีกแล้วครับ กัสตาเยด้าครับจังหวะนี้เอาชนะมาได้ครับเลี้ยงลุยขึ้นทางด้านซ้ายแล้วก้มหน้าซัดด้วยซ้ายเข้าซองกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ ยิงไปตรงตัวกิติพงศ์ครับ ทางด้านซ้ายครับธีรทรดีด ย้อนมาแล้วเปิดเข้ามาเอาถึงโบลินกี้ไหลมากัสไซเยต้าก็เข้ามือกิติพงศ์ครับโอ้ ยังไม่ผ่านกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับสองจังหวะซ้อนๆ บุรีรัมย์มาอีกแล้วครับทางด้านซ้ายสุพนัทเหมือนตาสุพนัทเลี้ยงมาในกรอบโทษสุพนัทล็อกสุพนัทแล้วยิงเลยก็ติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โห สุพนัทเหมือนตาครับลุยขึ้นมาด้านซ้าย มีจังหวะได้จบครับแต่ยังติดเซฟกิติพงศ์ แล้วสุภาชัยหยอดมาเลยที่มงเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับ เอาจนได้ครับโจนาธานโบลินกี้ครับ โอ้ นี่ครับจังหวะครอสจากทางด้านซ้ายครับ สุภชัยใจเด็ดครับแล้วโอ้โจนาธานโบลินกี้ก็โฉบตัดหน้ากาซิโอเชสครับ บ่งเข้าไปเป็น1-1ครับโจนาธานโบลินกี้ กาซิโอเชสครับดันสูงขึ้นมาทางด้านซ้ายหยอดเข้าไปอีกสอง โอ้ยครับอีกซานฟานดี้ครับ โอ้ยมงสวยมากครับลูกนี้ โอ้ยบอลเช็ดใต้คานเข้าประตูไปครับหมดสิทธิ์ครับศิวรักษ์เทศสูงเนินนี่ครับกาซิโอเชสครับหยอดเข้าไปแล้วอีกซานมงระยะนี่ไกลมากเลยนะครับ โอ้โหเกือบจะ บนเส้นกรอบเขตโทษเลยนะครับ แกมงแรงมากครับอีกซาน หนีไปเป็น2-1ครับ BG ศิวรักษ์ครับ วางหยอดขึ้นทางด้านซ้ายโบลินกี้ขึ้นมาเอาหม่งเช็ดมาสวยเลยครับสุพนัทเหมือนตาสุพนัทติดเครื่องมาแล้วสุพนัทในกรอบเขตโทษสุพนัทแหวกมาได้สุพนัทดีดมา 2-2 เรียบร้อยครับ2-2ครับจากกัสตาเนด้าครับ โอ้แข็งแกร่งจริงครับจังหวะลุยเข้ามาของสุพนัทเหมือนตาครับ อ้าวแต่ไม่ได้ครับลูกนี้เป็นจังหวะล้ำหน้าซะก่อนครับโอ้โหเสียดายครับ เจสซี่เคอร์แรนครับทางด้านขวาหยอดมาในกรอบเขตโทษเอาเลยครับบอลทะลักมาธีรศิลป์ในกรอบเขตโทษด้านซ้ายแล้วยิงเลยก็ข้ามคานครับ แล้วก็จบครึ่งแรกเป็นทางด้าน BG ปทุมครับนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด2-1ครับ ครึ่งหลังเริ่มเกมมาจังหวะนี้เอาเลยครับแล้วสไลด์จังหวะนี้เอา เป็นใบเหลืองครับ โอ้โกรันเขาสิทธิ์ครับ นี่ครับเสียบโอ้โหเจสซี่เคอร์แรนครับ โอ้ผู้เล่นของ BG ต้องประท้วงเลยครับบอกน่าจะมากกว่าเหลืองหรือเปล่านี่ครับ VR เช็คใบแดงครับแล้วผู้ตัดสินเช็ค VR เรียบร้อยยกเลิกใบเหลืองครับ เป็นใบแดงครับโกรันเคาซิตครับ เหลือ10คนครับบุรีรัมย์ โอ้ BG ครับหยอดขึ้นมาทางด้านซ้ายอะไรครับ สารัตเข้ากลางมาแล้ววรชิตโยกหลบไป2วรชิตยิงเลยเรียบร้อยครับโอ้โห เป็น3-1ครับวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญครับ โอ้ยิงให้ BG หนีไปเป็น3-1ครับ นี่ครับวรชิตครับในกรอบเขตโทษแล้ว ล็อกซ้ายแล้วหลบนฤบดินทร์ไปกดด้วยซ้ายลูกนี้ยัดเสาแรกเลยครับ โอ้หมดสิทธิ์ครับศิวรักษ์ลูกนี้3-1ครับวรชิต บีจีครับขึ้นมาย้อนเข้ากลางพิธิวัฒน์ข้ามคานครับโอ้ จังหวะซัดไกลด้วยซ้ายของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับ จากฟรีคิกครับบีจี พิธิวัฒน์กดด้วยซ้ายลูกนี้ชนคานเต็มๆแล้วได้ซ้ำจังหวะนี้ก็อีกหนึ่งคานครับโอ้อีกซานฟานดี้ ไม่ได้ครับบีจีสองคานเน้นๆเลยครับ บุรีรัมย์ขึ้นมาด้านขวาครับธีรทรหยอดมาในกรอบเขตโทษโบลิกี้พักอกแล้วจะดึงลูกนี้เอาล่วงลงไปแล้วได้ยิงเสาแรกก็ไม่ผ่านกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ เป็นสัสลักษณ์ไหประโคนครับเมื่อสักครู่นี้กดด้วยขวา โอ้จะเล่นงานกิติพงษ์มีเช็ค VAR ครับ โอ้จะเป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วชี้เป็นจุดโทษครับ เป็นจังหวะของโจนาธานโบลิงกี้นะครับ โดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้ววิ่งมาซัดเลยก็เรียบร้อยครับ โอ้เป็น2-3ครับไล่มาเลยครับ บอลของ BG ครับตรงกลางสนามแล้วยกข้ามมาสวยเลยครับเลยครับทางด้านซ้ายวรชิต จะได้ยิงไหมไม่ได้ครับย้อนขึ้นมาวรชิตแล้วยกไม่ตรงกรอบครับโอ้ น่าเสียดายครับจังหวะนี้ของวรชิตครับ บอลของบุรีรัมย์ครับวางยาวทิ้งขึ้นหน้าไปเลยครับหมงเช็ดจังหวะนี้แล้วเข้ามือกิติพงษ์ภูแถวเชือก เข้ามาไม่ทันครับธีรทร แล้วควางบอลขึ้นทางด้านซ้ายแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมครับโอ้โห กลายเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดครับเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้3-2ครับ คว้าแชมป์นะฮะ ฟุตบอล DAIKIN THAILAND CHAMPIONS CUP นะฮะไปครองครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็เล่นกันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะฮะสำหรับทั้ง2ทีมนะครับเป็นการเปิดประเดิมฤดูกาลใหม่ได้อย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You know, man, I still go, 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 go.